สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หลักสูตร เทคนิคการเขียนวิธีปฏิบัติงานอย่างง่ายแต่ได้ผลนะครับ ในวิดีโอฝึกอบรมอันเนี้ยจะเป็นวิดีโอที่อัดไว้เพื่อเตรียมความพร้อม และมีงานมอบหมายให้ท่านที่จะได้ทำก่อนที่จะจัดฝึกอบรม ซึ่งจะเจอกันประมาณสักวันที่ ยี่สิบ ของเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ จะได้ให้ท่านได้เตรียมความพร้อมของการทำงานอะไรบางอย่างก่อน เอามาให้อาจารย์ตรวจดู ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งทำตอนที่อยู่ในห้องฝึกอบรมนะครับ ในงานบางงานเท่านั้นนะครับ ส่วนในห้องฝึกอบรมก็จะเป็นการเรียนเทคนิคของวิธีในการที่จะเขียนวิธีการทำงานออกมาเป็นขั้นตอนต่างๆในรายละเอียดนะครับ มีวิธีการเขียนยังไง จึงจะเป็นความเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่สลับซับซ้อนมากเกินไป นั่นเป็นเทคนิควิธีการที่จะเขียนพรรณนาความลงไปในเอกสารที่ชื่อว่าวิธีปฏิบัติงาน หรือว่า work instruction นะครับ ย้ำว่าเอกสารที่เราจะจัดทำเนี่ยเป็นเอกสารที่ชื่อว่าวิธีปฏิบัติงานหรือ work instruction ครับ ผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ เป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นวิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรบุคคล โดยเฉพาะวิธีการปฏิบัติงานมาตรฐานเนี่ยเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์งานบางการวิเคราะห์ตากำลังหรืองานอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นขอบข่ายงานหลักและผมเป็นวิทยากรให้ท่านในหลักสูตรนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เรียนรู้ในหลักสูตรเนี่ยหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของวิธีการเขียนวิธีการปฏิบัติงาน คือแนวทางในการเขียนวิธีการปฏิบัติงานให้มันได้ผลนะครับ แต่แน่นอนครับเนื่องจากว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีแบบฟอร์มมาตรฐานในการเขียนวิธีการปฏิบัติงานออกมา จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการปฏิบัติงานเนี่ยเรารู้กันส่วนใหญ่เลยครับว่ามันจะทำยังไง และมันมีงานอะไรบ้างที่อยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบ และท่านจะเห็นได้ชัดเจนว่างานที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็จะปรากฏเป็นรายละเอียดอยู่ในเอกสารอันหนึ่งที่ชื่อว่าใบกำหนดหน้าที่งาน หรือว่า job description นะครับจะระบุไว้ในรายละเอียดมากเลยเดี๋ยวท่านจะได้ดูตัวอย่างนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เราคงจะต้องเขียนมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเอกสารให้ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเราอาจจะยังไม่ได้ทำระบบมาตรฐานมากำหนดไว้ทุกๆฟังก์ชันงานนะครับ แต่ถ้าองค์กรใดที่เขาทำระบบ ไอ เอส โอ หรือทำมาตรฐานต่างๆเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานมาชัดเจน แต่ก็มีเรื่องอยู่ไม่น้อยว่าหลายๆ องค์กรถึงแม้จะทำระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะเขียนขั้นตอนการปฏิบัติงาน เขียนวิธีการปฏิบัติงานต่างๆ ออกมาในรายละเอียดเนี่ยยังไม่ครบทุกๆงาน จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนแหละครับที่ต้องมาช่วยกันเขียนวิธีการปฏิบัติงานออกมาให้มันครบทุกงาน โดยเนื้อหาของวิดีโอเนี่ยก็จะสอนท่านให้ทำอย่างแรกในเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ list งานหรือระบุงานออกมาให้มันครบถ้วนว่ามีงานอะไรบ้างที่ต้องทำตามใบกำหนดหน้าที่งานหรือตามตามตำแหน่งหน้าที่งานนั่นเองนะครับ มาที่งานมอบหมายที่หนึ่งที่จะให้ท่านทำก่อนที่จะเข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ซึ่งท่านเอามาส่งสักวันที่ สิบห้า ตุลาคมก็ได้นะครับ ยังพอมีเวลาทำประมาณสัก สิบ กว่าวันหรือประมาณสัก สอง สัปดาห์ นี่ถ้านับวันเสาร์อาทิตย์เข้าไปด้วยนะครับซึ่งเพียงพอครับไม่ยากครับกับการทำงานที่หนึ่งและงานที่สองนะครับ งานมอบหมายที่หนึ่ง คือให้ท่านรวบรวมงานที่มีในตำแหน่งงานของท่าน งานที่หนึ่งเนี่ยจะมีเอกสารและแบบฟอร์มให้ดังต่อไปนี้แหละครับมันชื่อว่าแบบประมวลงาน หรือ task list นะครับคือเอาไว้สำหรับการ list งานออกมา ก็จะให้ท่านระบุว่าชื่อสกุลของผู้รวบรวมคือใครครับรวบรวมวันที่เท่าไหร่ใครเป็นคนตรวจสอบตอนนี้อาจารย์จะเป็นคนตรวจสอบให้นะครับท่านไม่ต้องระบุชื่อหรือแบงค์ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็แผนกของท่านคืออะไรนะครับท่านก็ระบุข้อความไปแล้วก็ในข้อความด้านล่างก็จะมีลำดับของงานนะครับมีอยู่สองหน้าไล่ให้ถึงสามสิบลำดับเลยนะครับแล้วก็ทางด้านขวาด้านล่างของแบบฟอร์มก็จะเขียนว่าชื่องานที่ทำที่จะนำไปเขียนวิธีปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ นี่คือแบบฟอร์มที่เราจะใช้นะครับ ส่วน เอกสารหลักที่ท่านจะต้องใช้เลยก็คือใบกำหนดหน้าที่งานนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ลองมาดูว่าจะให้ระบุงานยังไงนะครับ สมมุติว่ามันมีตัวอย่างใบกำหนดหน้าที่งานอันหนึ่งโดยปกติใบกำหนดหน้าที่งานเนี่ยก็จะเขียนแหละครับว่ามันมีงานอะไรบ้างที่ต้องทำนะครับบางทีเขาจะเขียนว่าเป็นหน้าที่งานหลักกิจกรรมงานหลักจะเขียนผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาซึ่งเราก็ต้องมา มาดูกันสักนิดหนึ่งว่าตกลงแล้วอ่ะในตำแหน่งงานยกตัวอย่างเช่นงานธุรการผลิตและติดตั้งเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่อะไรถ้าจะระบุโดยดูจากผลลัพธ์ที่คาดหวังนะจะเห็นว่า งานของเขาก็จะมีงานออกเอกสารเบิกจ่ายสินค้าในระบบ เอส เอ พี นะครับเขาอาจจะไม่เขียนรายละเอียดก็ได้ครับแต่พอคนที่จะต้องมาเขียนงานต่างๆเนี่ยเขาจะรู้ว่ารายละเอียดงานของเขาคืออะไรบ้างนะครับ มีงานการประสานงานกับลูกค้าเรื่องระยะเวลาในการผลิตมีงานในการประสานงานกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนเวลาจริงๆก็ยังมีงานเกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสารประกอบการติดตั้งด้วยนะครับและยังมีการเคลียร์เงินทดลองจ่ายในกรณีการติดตั้งสินค้านอกสถานที่ ของช่างที่จะต้องไปติดตั้งแล้วจะต้องสำรองค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆไปก่อนนะครับเช่น มันจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับการปฏิบัติงานหน้างานแต่ว่าสิ่งอุปกรณ์ที่เตรียมไปมันมีไม่พอยกตัวอย่างแบบนี้นะครับอย่างไรก็ดีครับเดี๋ยวจะมีงานมอบหมายอันที่สองครับที่จะให้ท่านทดลองเขียนวิธีปฏิบัติงานสักหนึ่งงานเพื่อนำส่งวิทยากรตรวจตามแบบฟอร์มที่กำหนดไว้นะครับตอนนี้ขอให้ list งานต่างๆที่ท่านทำในแบบประมวลงานที่เตรียมไว้ให้ครบถ้วนก่อนครับ